สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มาต่อที่หน้า 56 กันเลยนะครับนักเรียนดูโจทย์นะครับ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนของรูปแบบที่มีความสัมพันธ์แบบลดลงนะครับ ตามสถานการณ์ต่อไปนี้ ลดลงคืออะไร คือลบนะครับมาข้อ 1 โรงงานผลิตตุ๊กตาหุ่นมือ ผลิตตุ๊กตาหุ่นมือได้ 28,773 ชิ้น ถ้าบรรจุตุ๊กตาหุ่นมือลงในกล่อง กล่องละ 25 ชิ้น จำนวน 8 กล่อง จะเหลือตุ๊กตาหุ่นมือที่ยังไม่ได้บรรจุลงกล่องกี่ชิ้นนะครับนักเรียนต้องสังเกตจำนวนที่เขาให้มาก่อน เขาให้จำนวนก็คืออะไรเอ่ย นี่เลย เห็นไหม 20,000 อะไร 28,773 ชิ้น เขาบอกว่าให้เราทำไมเอ่ย ใส่ลงในกล่องทีละเท่าไหร่ 25 ชิ้นนะครับ การทำก็คือนักเรียนเอา 28,000 เนี่ยมาตั้งก่อนนะครับ แล้วก็ไปลบกับ 25 ลบกันเหลือเท่าไหร่ ลบไม่ได้ยืมครับ7เหลือ 6 อันนี้กลายเป็น 13 เอานับครับ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เหลือเท่าไหร่ 8 2 ลบ 6 เหลือ 4 ดึงลงมา 7 8 2 นี่คือวิธีการคิดนะครับ เราจะคิดกันแบบนี้ เอา 25 ไปลบออกนะครับกล่องนี้ก็ได้คำตอบแล้วก็คือ 28,748 อย่าลืมใส่ลูกน้ำยุงลายด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไปคิดเลย นักเรียนก็เอาคำตอบที่ได้จากกล่องแรกเนี่ยไปลบออก 25 คำตอบที่จะได้ก็คืออะไรเอ่ย 28,723 นะครับ แล้วก็อะไร ลบออกทีละ 25 เลย 20,000 20,000 อะไร 698หลังจากนั้นก็ไปกล่องที่ 4 ก็คือ 28,673หลังจากนั้นทำยังไง เผื่อคนลืมนะครับ นักเรียนก็เอา 28,000 เนี่ยไปลบกับอะไรเอ่ย ลบกับ 25 นะครับ ลบออก 25 เหลือเท่าไหร่ เหมือนเดิมนี่3ลบเหลือ 6 อันนี้ก็เป็น 13 5ลบ13เหลือ 8 2ลบ6เหลือ 4 ที่เหลือก็ดึงลงมานะครับ ตอบเลยครับ 2 8 6 4 8 ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก คิดต่อครับ ได้เท่าไหร่ 2 8 6 2 3 2 8 5 9 8 แล้วก็เป็น 2 8 5 7 3 นะครับ เขาถามอันสุดท้ายว่าเหลือตุ๊กตาหุ่นมือที่ยังไม่ได้บรรจุใส่กล่องจุดๆชิ้น เวลาให้เอามาตอบนี่เห็นกล่องสุดท้ายไหมให้คำตอบกล่องสุดท้ายนะครับถ้านักเรียนคิดถูกแต่ละกล่องเนี่ย มันก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ เราก็ใส่ไปเลย2 8 5 7 3นะครับ หลังจากนั้นมาดูข้อข้างล่าง ข้อข้างล่างมาดูโจทย์พร้อมกันก่อนนะครับ โจทย์พร้อมกัน เขาบอกว่า ข้อ2เนี่ยร้านค้ารายใหญ่สั่งนมข้นหวานจากโรงงานมา 24,600 กระป๋อง ในวันนี้จัดส่งให้ร้านค้ารายย่อย 12 ร้าน ร้านละ 50 กระป๋อง เมื่อส่งครบทุกร้าน ร้านค้ารายใหญ่จะเหลือนมข้นหวานกี่กระป๋อง ข้อนี้ก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับ เราดูตัวเลขที่เขากำหนดมาให้ก่อนก็คือ 24,600 ใช่ไหมเขาบอกว่า จะต้องไปใส่ร้านค้ารายย่อยทั้งหมด 12 ชิ้นเนี่ยก็คือไอ้ก้อนเมฆเนี่ยก็คือร้านค้ารายย่อยนะครับมันมี 12 ช่องพอดีนะครับ เขาบอกว่าร้านละ 50 กระป๋อง ให้นักเรียนทำยังไง ลบออกทีละ 50ไปเลยข้อแรกลบออกทีละ 50 0ลบ0ได้ 0 ลบไม่ได้ยืมมาอันนี้เหลือ 5 อันนี้กลายเป็น 10 เหลือ 5 ดึงลงมา 4 2 ได้คำตอบแล้วก็ใส่คำตอบเลยนะครับ เหมือนเดิมเลยครับเหมือนเดิมเลยลบทีละ 50 นะครับใส่เลย 2 4 5 0 0ข้อนี้ ลบออก 50 เหลือ 2 4 อะไร 450 24 24อะไร400นะครับแล้วก็ 24 350 24 300 24 24แล้วต่อ24ไล่ต่อ24 250นะครับแล้วก็24 200ต่อไปเป็น24 150แล้วก็24 100 24 24ไล่24เลยครับ050แล้วก็เหลือ24 000เหมือนเดิมครับนี่เขาถามต่อนะครับ ร้านค้ารายใหญ่จะเหลือนมข้นหวานจุดๆกระป๋องให้เอาอะไรคำตอบช่องสุดท้ายมาใส่นะครับ เหมือนเดิมนะครับถ้านักเรียนคิดถูก มันก็จะได้คำตอบที่ ถูกต้องนะครับ โอเคครับเอาไว้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่ พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ